4 Kings พี่เฟย
ครับพี่ดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับก็ เข้าไปดูวันนี้มันวันที่720แล้วใช
เออ่
ลุ้นไหมมีลุ้นไหมว่าจะได้พัน
พันเลยเหรอ
เออเอาไม่แน่นะ
ไม่อีกนิดเดียวเอง
จริงปะ
กระแสมันดีนะ
ผมเอาจริงผมคุยกันในกลุ่มเนี่ย คุยกันว่ามันจะมีแต่ละคนว่าเดาว่าเท่าไหร่
อืม
ก็ เรียกว่าเดาแล้วกัน
เราเดาที่เท่าไหร่
นะผมเดาไปที่456ครับ
450
ไม่ต้องสี่เท่า
456ไง
456 56
แต่ว่าอย่างพี่บิ๊กเขาจะมีแบบ555 444อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็หวังว่าจะให้ขึ้นเลข4ให้หมด
เออ
ตามที่พี่สับเปลือไว้ฮะ อยากได้
ได้กดดันเพราะด้วยความที่เป็นภาคสอง
ครับ อะไรนะพี่
กดดันไหม
กดดันไหมด้วยความที่เป็นภาคสอง
ภาคแรก
อ๋อก็นิดนึงแต่ว่าก็ ความกดดันส่วนมากจะไปลงกับพี่พุทธพ่วงกับมากกว่าใช่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเรา
เราไม่เกี่ยวเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะครับให้หนังมันทำงานของมันไปใช่
เรารู้สึกแบบอิ่มยังไงบ้างเพราะว่าแบบเขาเรียกว่ากระแสมันตีขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยมันดีไปหมดเลย
เอาจริงผมดีใจตั้งแต่ตอนที่ผมดูว่าผมรู้สึกว่าหนังมันดี
อ่า
แล้วก็คือดีใจที่กระแสตอบรับมันมาในทางที่เป็นทางที่บวกเพราะว่าคนดูแล้วก็ได้รู้แล้วว่าหนังเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงจริงๆอะไรเงี้ยเราให้เห็นตีแผ่ถึงเบื้องหลังจริงๆอะไรเงี้ยก็พอคนดูแล้วคนเข้าใจใน message ที่เราต้องการจะสื่อก็แค่นั้นก็ success แล้วพี่
แต่มันมีเหมือนกระแสบางอันก็บอกว่ามันเข้ามาในช่วงที่มันมีเรื่องราว
อืม
นี้พอดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนปลุกเรา
ในมุมมอง
โหพี่อันนี้มันก็พูดยากอ่ะคือสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่ บุคคลที่จะตีความมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนา คือใครจะตีความยังไงอันนั้นเราไม่สามารถไปควบคุมแต่เขาได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราต้องการที่จะตีแผงจริงว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไอ้ความรุนแรงเหล่านี้มันควรหยุดไปแล้วมันจะส่งผลให้คุณแบบไหนแล้วหนังเราบอกไว้หมดแล้วใช่
แล้วเฟยรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเขามีตำรวจไปเฝ้าถึงหน้าโรงอะไรอย่างเงี้ย
เฝ้าตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ safety
เออ
first ก็ดีครับเพราะว่าบางคนเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้เนาะ
เออ
เขาก็คือหนังเราอ่ะมันจะขมวดตอนท้ายไงหมายถึงว่าเราจะค่อยๆเล่าตอนท้ายแล้วเฮ้ยถึงเข้าใจ แต่
แต่ระวังนะ
อันนี้เขาเข้าไปแล้วไงเขายังไม่ได้ดูเขาอาจจะเลือดร้อนได้ก็มี
มีโอกาสได้เจอแบบน้องๆในสายโฟกิงอะไรเอออย่างเงี้ยบ้างไหม
ในอาชีพนี้ไหม
จริงๆเจอตลอดเลยครับเดินผ่านร้านช่างซ่อมรถก็เจอฮะ
เออ
feedback ที่เขามีกับเรามันเป็นยังไง
ดีครับเราเหมือนเป็นหัวหน้าผู้พี่เขาแล้วเป็นเหมือนหัวหน้าเด็ก
เออ
เขาพูด
ช่าง
กับเฟยว่าไง
เขาก็เดินเข้ามาแบบพี่เฟย
เออ
ถ่ายรูปหน่อย
เออ
เสียงนี้เลย
เสียงนี้เลยนะ
แล้วเราไงเราบอก
ตอนนั้นเราจะวิ่งปะ
คำว่าพี่เฟยคำแรกผมไปแล้ว เกือบไปแล้วแต่ว่าก็อ๋อครับถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
แต่เหมือนนาง
ได้แชร์อะไรกันบ้างไหมเวลาเจอ
ก็จะถามว่าดูหรือยังแล้วก็ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ feedback ดีนะทุกคนก็บอกชอบครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างหนังเรื่องนี้มันก็ประสบ ความสำเร็จแหละ
ครับพี่
เคยคาดหวังอะไรต่อไปไหมอะไร
ก็คาดหวังอะไรต่อไปไหมก็คาดหวังบทที่แตกต่างออกไปเรื่อยๆบทที่สนุกขึ้นบทที่ท้าทายเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังอยากทำงานแสดงแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆครับอยากเล่นหนังมากขึ้น
ก็คือสนุกกับการแสดงมากขึ้นด้วย
สนุกการแสดงมากขึ้นครับช่วงนี้ก็เหมือนก็มีไฟกลับมาเหมือนก็มาเติมไฟให้ความเป็นนักแสดงเรากลับมาประมาณนึงเลยครับ
มีแผนภาคสามต่อไป
ภาคสามพี่พุทธบอกว่าไม่มีแล้วครับพี่เพราะว่าจริงๆเราก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดไปแล้วเพราะว่า message เราก็ได้เล่าเรื่องไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยการทำภาคต่อก็ คืออาจจะ fan service ได้ก็ช่วยแต่ว่าเราได้เล่าในสิ่งที่เราต้องการจะเล่าไปแล้ว
บอกคนที่มา
ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตการแสดงเรายังไงบ้างเรื่องนี้
อะไรนะฮะ
จากเรื่อง
คือจริงๆผมได้เข้ามาอยู่ใน legacy เขาผมภูมิใจแล้วอ่ะเพราะภาคหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากพอเป็นภาคสองเนี่ย เราดีใจที่เราได้เป็นส่วนร่วมดีกว่าอะไรเงี้ย
เอาฝากแล้วกันชวนไปดูหน่อยใครยังไม่ได้ดู
ครับผมก็4 Kings 2ครับตอนนี้อยู่ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับรอบเยอะมากไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรอบดูนะครับก็ฝากด้วยจริงๆครับสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆนะครับก็ กราบแล้วครับ4 Kings 2ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มือถือก่อนไล่
สัมภาษณ์เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวลงไปลงเรือไม่ทันนะคะขอโทษที
โอเคครับ โอเคครับ
อันนี้ต้องสุดท้ายค่ะ